สวัสดีครับបាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់ការរៀនភាសាថៃបាទថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនអំពី10គំនិតល្អៗអំពីរឿងទ្រនំកម្មបាទរឿងទ្រនំកម្មគឺជារឿងខ្សែភាគថៃបាទដែលទទួលបាននូវភាពពេញនិយមយ៉ាងខ្លាំងនៅក្នុងនោះដែររឿងនេះក៏បានផ្ដល់នូវគំនិតអប់រំជាច្រើនដែលឆ្លុះបញ្ចាំងអំពីតថភាពនៅក្នុងសង្គមបច្ចុប្បន្នបាទចង់ដឹងថាមានគំនិតល្អៗអ្វីខ្លះតោះយើងទៅតាមដានទាំងអស់គ្នាបាទបាទគំនិតទី1បាទคนที่น่าอิจฉาที่สุดคือคนที่ไม่อิจฉาใครเลยมันเป็นเคล็ดลับความสุขง่ายๆที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำกันคนที่น่าอิจฉาที่สุดคือคนที่ไม่อิจฉาใครเลยมันเป็นเคล็ดลับความสุขง่ายๆที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำกันបាទមនុស្សដែលគួរឲ្យច្រណែនបំផុតគឺមនុស្សដែលមិនច្រណែនអ្នកណាសោះវាជាគន្លឹះងាយៗនៃសេចក្តីសុខដែលមនុស្សភាគច្រើនមិនសូវធ្វើវាបាទมาดูที่2นะครับทุกอย่างบนโลกใบนี้เป็นเพียงสิ่งชั่วคราวถ้ามันดีให้มีความสุขกับมันเพราะมันจะอยู่กับเราไม่ได้นานถ้ามันไม่ดีอย่าไปกังวลกับมันเพราะมันจะอยู่กับเราไม่นานอีกเหมือนกันทุกอย่างบนโลกใบนี้เป็นเพียงสิ่งชั่วคราวถ้ามันดีให้มีความสุขกับมันเพราะมันจะอยู่กับเราไม่ได้นานถ้ามันไม่ดีอย่าไปกังวลกับมันเพราะมันจะอยู่กับเราไม่นานอีกเหมือนกันបាទគ្រប់យ៉ាងលើលោកនេះគ្រាន់ជារឿងបណ្ដោះអាសន្នបើវាល្អចូរមានសេចក្តីសុខជាមួយវាព្រោះវានឹងនៅជាមួយយើងមិនបានយូរប្រសិនវាមិនល្អកុំទៅខ្វល់ជាមួយវាព្រោះវានឹងមិននៅជាមួយយើងបានយូរដូចគ្នាបាទអញ្ចឹងយើងទៅមើលទំព័របន្ទាប់បាទ เวลาโกรธหรือโมโหใครอย่าไปด่าเขาเพราะเมื่อความโกรธหายไปแต่คำด่ายังจำฝังใจเวลาโกรธหรือโมโหใครอย่าไปด่าเขาเพราะเมื่อความโกรธหายไปแต่คำด่ายังจำฝังใจ បាទពេលខឹងនរណាកុំជេរគេបាទព្រោះពេលកំហឹងបាត់ទៅតែពាក្យជេរនៅជាប់ដក់ក្នុងចិត្តបាទពេលខឹងនឹងនរណាកុំជេរគេព្រោះពេលកំហឹងបាត់ទៅតែពាក្យជេរនៅជាប់ក្នុងចិត្តបាទต่อไปครับ ทุกวินาทีที่หายใจอยู่คือโอกาสของชีวิตแต่อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่และอย่าแคร์สายตาใครหายใจด้วยจมูกของเราเองยืนด้วยลำแข้งของเราเองอีกครั้งนะครับทุกวินาทีที่หายใจอยู่คือโอกาสของชีวิตอย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่อย่าแคร์สายตาใครหายใจด้วยจมูกของเราเองยืนด้วยลำแข้งของเราเองបាទគ្រប់វិនាទីដែលកំពុងដកដង្ហើមគឺជាឱកាសនៃជីវិតកុំខ្លាចការចាប់ផ្ដើមថ្មីនិងកុំខ្វល់នឹងក្រសែភ្នែកអ្នកដទៃដកដង្ហើមដោយច្រមុះខ្លួនឯងឈរដោយជើងរបស់ខ្លួនឯងបាទต่อไปครับไม่ยุ่งกับชีวิตคนอื่นไม่ขัดความสุขคนอื่นไม่คิดแทนคนอื่นไม่อิจฉาคนอื่นไม่ดูถูกคนอื่นอีกครั้งนะครับไม่ยุ่งกับชีวิตคนอื่นไม่ขัดความสุขคนอื่นไม่คิดแทนคนอื่นไม่อิจฉาคนอื่นไม่ดูถูกคนอื่นបាទមិនរវល់ជាមួយជីវិតអ្នកដទៃមិនបង្អាក់សេចក្តីសុខអ្នកដទៃមិនគិតជំនួសអ្នកដទៃមិនច្រណែនអ្នកដទៃមិនមើលងាយអ្នកដទៃបាទម្ដងទៀតណាបាទមិនរវល់ជាមួយជីវិតអ្នកដទៃមិនបង្អាក់សេចក្តីសុខអ្នកដទៃមិនគិតជំនួសអ្នកដទៃមិនច្រណែនអ្នកដទៃមិនមើលងាយអ្នកដទៃបាទต่อไปครับ จง อย่าอิจฉาคนอื่นและจงอย่าใช้ชีวิตให้คนอื่นอิจฉา แต่จงใช้ชีวิตเพื่อให้คนอื่นเคารพรัก และนับถือ จง อย่าอิจฉาคนอื่น และจงอย่าใช้ชีวิตให้คนอื่นอิจฉา แต่จงใช้ชีวิตเพื่อให้คนอื่นเคารพรักและนับถือ โจកុំច្រណែនអ្នកដទៃ និងកុំប្រើជីវិត ឲ្យអ្នកដទៃច្រណែន ប៉ុន្តែចូរប្រើជីវិតដើម្បីឲ្យអ្នកដទៃគោរព និងស្រឡាញ់បាទ ចូរកុំច្រណែនអ្នកដទៃ និងកុំប្រើជីវិតឲ្យអ្នកដទៃច្រណែន ប៉ុន្តែចូរប្រើជីវិតដើម្បីឲ្យអ្នកដទៃ ស្រឡាញ់និងគោរពបាទ បន្តទៀតបាទ ไม่ว่าจะมีใครหายไปจากชีวิตเรา แต่เวลา ก็ยังคงเดินต่อไปตามเดิม และเวลาก็สอนให้เราได้รู้ว่า ระหว่างที่เรามีเวลาอยู่นั้น เรา ควรจะดูแลรักษาคนที่เรารักอย่างไร เพื่อว่าวันหนึ่งเมื่อเขาจากไป เราจะไม่เสียใจเพราะได้ทำดีที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะมีใครหายไปจากชีวิตเรา แต่เวลา ก็ยังคงเดินต่อไปตามเดิม และเวลาก็สอนให้เรา ได้รู้ว่า ระหว่างที่เรามีเวลาอยู่นั้น เราควรจะดูแลรักษาคนที่เรารักอย่างไร เพื่อว่าวันหนึ่งเมื่อเขาจากไป เราจะไม่เสียใจเพราะได้ทำดีที่สุดแล้ว ទោះបីជានរណាម្នាក់បាត់បង់ពីជីវិតយើង តែពេលវេលានៅតែដើរដូចមុន និងបង្រៀនឲ្យយើងបានដឹងថា ចន្លោះពេលដែលយើងកំពុង មានពេល យើងគួរតែមើលថែរក្សាមនុស្សដែលយើងស្រឡាញ់យ៉ាងដូចម្តេច ដើម្បី ថ្ងៃណាមួយពេលគេចាកចេញទៅ យើងនឹងមិនខូចចិត្តព្រោះ បានធ្វើល្អបំផុតហើយ ต่อไปครับ ความสุขแม้จะอยู่กับเราไม่นาน แต่ความทรงจำที่ดีจะอยู่กับเราตลอดไป อยากมีความทรงจำดีๆ ก็จงให้สิ่งดีๆกับผู้อื่น ความสุขแม้จะอยู่กับเราไม่นาน แต่ความทรงจำที่ดีจะอยู่กับเราตลอดไป อยากมีความทรงจำดีๆ ก็จงให้สิ่งดีๆกับผู้อื่นนะសេចក្តីសុខទោះបីជានៅជាមួយយើងមិនបានយូរ ប៉ុន្តែការចងចាំល្អៗនឹងនៅជាមួយយើងជារៀងរហូត ចង់បានការចងចាំល្អៗ ចូលផ្ដល់រឿងដែលល្អដល់អ្នកដទៃ ต่อไปครับ บางครั้งเราไม่ต้องคิดว่าเราจะได้อะไรจากสิ่งที่เราทำ แค่ทำแล้วมันสุขใจ มันก็คือกำไรของชีวิตแล้ว บางครั้งเราไม่ต้องคิดว่าเราจะได้อะไรจากสิ่งที่เราทำ แค่ทำแล้วมันสุขใจ มันก็คือกำไรของชีวิตแล้ว ពេលខ្លះយើងមិនចាំបាច់គិតថាយើងនឹងបានអ្វីពីរឿងដែលយើងធ្វើ គ្រាន់តែធ្វើហើយមានសេចក្តីសុខ វាគឺជាកម្រៃនៃជីវិតហើយ ต่อไปครับ ชีวิตคนเรามี3วัน เมื่อวานเราใช้ไปแล้ว เอามาใช้ไม่ได้ วันนี้เรากำลังใช้อยู่ และใช้ได้แค่ครั้งเดียว พรุ่งนี้ยังมาไม่ถึง และไม่รู้ว่าจะได้ใช้ไหม หากวันนี้เรายังมีโอกาสใช้ ก็เลือกทำในสิ่งที่ดี และสิ่งที่ทำแล้วมีความสุข ชีวิตคนเรามี3วัน เมื่อวานเราใช้ไปแล้ว แล้วเอามาใช้ไม่ได้ วันนี้เรากำลังใช้อยู่ และใช้ได้แค่ครั้งเดียว พรุ่งนี้ยังมาไม่ถึง และไม่รู้ว่าจะได้ใช้ไหม หากวันนี้เรายังมีโอกาสใช้ ก็เลือกทำในสิ่งที่ดี และสิ่งที่ทำแล้วมีความสุข បាទជីវិតមនុស្សយើងមាន3ថ្ងៃ ម្សិលមិញយើងប្រើរួចហើយ យកមកប្រើមិនបានទេ ថ្ងៃនេះយើងកំពុងប្រើ និងប្រើបានតែម្ដងគត់ ស្អែកនេះមិនទាន់មកដល់ និង មិនដឹងថាបានប្រើអត់ ប្រសិនថ្ងៃនេះយើងនៅមានឱកាសប្រើ ចូលធ្វើនៅរឿងដែលល្អ និងធ្វើឲ្យមានសេចក្តីសុខ។
ជាប់ចិត្តស្នែក មានលក់ចេកឆាប ដំឡូងឆាប ត្រាវឆាប ញ៉ាំហើយឆ្ងាញ់ជាប់ចិត្ត។
Good food, good mood.